สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่คิดถึงนะครับ วันนี้ มาดูพระเนื้อดิน ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ลายกนกนะครับ วันนี้ ถ้าเกิดพระสององค์นี้แท้นะครับ โอ้โห ไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเก๊ก็ เสียเงินไปหกสิบบาท องค์นี้นะครับ องค์นี้เช่ามาราคาห้าสิบบาทนะครับ เช่ามา ประมาณสองปีกว่าแล้วครับ เช่ามาองค์เดียวก่อน ราคาห้าสิบบาท ตอนนั้นคิดว่า เนื้อสวยเนื้อจัดแล้วก็สวยงามมากก็เลยคิดว่าโอ้ น่าจะเป็นของเก๊หรือเปล่าตอนนั้นยังไม่เก่งยังไม่ยัง ยังเช่าพระใหม่ๆอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับหมายถึงว่ายังไม่รู้นะครับ ก็เลยไปล้าง ล้างก็ทำให้ ภาพพระนั้นเสียนะครับเสีย ล้างแล้วก็ สึก พิมพ์ก็จะจางไปแล้วก็พระก็เนื้อก็ยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่นะครับ แล้วเวลาผ่านไปนานนะครับ ก็ไป เจอพระองค์นี้นะครับ ประมาณสองเดือนสามเดือนที่แล้วนะครับ คนละแผงกันคนละล้านนะครับ องค์นี้เช่ามาสิบบาท ก็เลย ตอนเช่ามาก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็เห็นเนื้อแข็งสวย แล้วก็มีความฉ่ำ มีความลึก ราคาสิบบาทคุ้ม ไม่เป็นไรก็เลยเช่ามา พอมาดูมาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็เลยมาเปรียบเทียบกันพระสององค์นี้ ทำไมเหมือนกัน ทำไมเหมือนกันนะครับ อ่า ก็เลยสงสัย เหมือนกันพิมพ์เหมือนกันนะครับ ดูสังเกตดูนะครับ สังเกตดูใต้ฐานดอกบัวนะครับ จะมีรอยขยักครับ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆคล้ายๆกันเห็นไหมครับ แล้วผิวพรรณวรรณะของผ้านั้นก็สีเดียวกันเลยนะครับ มวลเม็ดมวลสาร ได้ดอกมะขามคล้ายกันมากเลยนะครับ ทรงพิมพ์คล้ายกันเห็นไหมครับ ทรงพิมพ์รอยขยักเหมือนกัน และที่สำคัญตรงนี้นะครับ ตรงเลข เอส ตัว เอส มันจะมีจุดบอม เห็นไหมครับ องค์นี้ก็มีครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน การโค้งของแขน เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ซอกแขนโค้งเหมือนกัน แต่ว่าใบหน้าต่างกัน ก็สันนิษฐานว่าพิมพ์นี้ อ่า ตอนนี้พิมพ์ยังดีอยู่นะครับ พิมพ์ ตอนนี้พิมพ์เริ่มสึก เพราะพระองค์นี้จะมีความลึกกว่า สังเกตพิมพ์ก็จะเริ่มสึก ก็คล้ายๆกับอย่างพระรอด พระรอดพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางครับ พิมพ์เริ่มสึก ก็เลยเรียกว่าพระรอด เหมือนผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่หน้ากลาง หน้าหนูนะครับ หน้าหนุ่ม ก็คือพิมพ์เดียวกัน แต่ว่าพิมพ์เริ่มสึกนะครับ ก็ลักษณะของพระองค์นี้ก็คล้ายกัน เห็นไหมครับ ตัว จี ที่ว่าเป็นตัว จี เหมือนกันนะครับ หนังสติ๊กเหมือนกัน ความโค้งเห็นไหมครับ เหมือนกันหมด ผิวพรรณวรรณะเหมือนกันหมด ต่างกันที่ใบหน้านะครับ อันนี้ติดชัดดีนะครับ อันนี้ไม่ติดเพราะพิมพ์เริ่มสึกนะครับ ก็จึงคิดว่าพระสององค์นี้พิมพ์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดองค์นี้แท้นะครับ องค์นี้แท้ องค์นี้ก็ต้องแท้นะครับ คิดดูครับ องค์นี้ราคาห้าล้าน องค์นี้ก็ต้อง สี่ล้าน โห สององค์นี้ก็เกือบสิบล้านแล้วครับ <laughs> เช่ามาหกสิบบาท เพื่อนคนไหนนะครับที่ว่า มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนมีคล้ายกันนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นมาคุยกันนะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปเช่าพระราคาแพงๆเลยนะครับ แค่นี้ก็มีความสุข แล้วก็ยังได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้น ว่าเป็นของแท้ของเก๊นะครับ เป็นของเก๊ก็ไม่ ไม่ไม่เป็นไรครับ ลงทุนน้อย เพราะว่างบเราน้อยนะครับ เก๊ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราซื้อความสุขที่ได้มาส่องมาจับ พระเนื้อดิน อันนี้ผมเคยเจอในหนังสือนะครับ พิมพ์ทรงอย่างนี้นะครับ เรียกกุวัดบรมธาตุนะครับ ดูหน้าตากุวัดบรมธาตุนะครับ องค์นี้ก็ต้องเป็นกุวัดบรมธาตุเหมือนกันนะครับ โอ้โห แล้ววัดดังด้วยนะครับ พิมพ์ดังนะครับ เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ลายกนก โอ้โห รวยเละ รวยเละ ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้ครอบครองนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ พระเนื้อดินเยอะของผมเช่ามาเยอะมากนะครับ เป็นร้อยสองร้อยองค์นะครับ ก็ จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เห็นไหมครับ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ เนื้อแข็งมากหนึกนุ่มเห็นไหมครับ โอ้โห ด้านหลังก็เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เนื้อสีเดียวกันเลย เห็นไหมครับ ก็ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยว เราจะลงพระเนื้อดินที่เช่ามานะครับ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ชมกันนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มีเหมือนกันนะครับ โทรมา แสดงความคิดเห็นคุยกันนะครับ คอเดียวกันนะครับ เช่าพระราคาถูกๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเงินหลักแสนหลักล้านไปเช่าเหมือนพวกเซียนครับ เกิดมีก็เช่านะครับ เกิดจะเช่าก็เช่ากับเซียนดังๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณพจน์คุณโทนเอ่อ คุณป๋อง แต่ว่าเราไม่มีเงินถึงขนาดนั้นนะครับ เราก็เลยเช่าตามงบนะครับ แค่นี้เมียก็บ่นแล้วยักเงินเมียไปเช่า <laughs> ทีละห้าสิบบาทสามสิบบาท ได้พระมาสององค์สามองค์มานั่งส่อง แค่นี้ก็มีความสุขนะครับ วันไหนฟุกเป็นของแท้นะครับ โอ้โห บุญวาสนา ราคาเช่าสิบบาทยี่สิบบาทมาขายให้เซียน เป็นราคาเป็นล้านนะครับ โอ้โห ถือว่าโชคดีนะครับ ถือว่า บุญวาสนาดีนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ